สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์ วันนี้เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ช่วงตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2565 คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากท่านได้มีการผูกลัคนาไว้แล้วตำแหน่งทักษาจรและดาวตั้งรับจะมีผลกับการพยากรณ์ร่วมด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่เคยผูกลัคนาไว้ สามารถดูตามราศีรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปค่ะ และหากท่านต้องการดูเรื่องราวที่มีความสำคัญ ท่านควรผูกลัคนากับอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ หรือผู้ที่มีความรู้ทางด้านการพยากรณ์โหราศาสตร์ไทย โดยการนำวัน เดือน ปี เวลาที่ท่านเกิด และจังหวัดที่ท่านเกิด เพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาวแต่ละดวงในดวงชะตาของท่านค่ะ ลัคนาคือร่างกาย อาทิตย์คือพลังชีวิต จันทร์คือจิตใจและอารมณ์ ก่อนอื่นเรามาว่ากันด้วยตำแหน่งดาวที่มีการย้ายราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนกันก่อนนะคะ ดาวพระอาทิตย์มีการยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 17 กันยายน และดาวพระศุกร์มีการยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 27 กันยายนและได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้ บางท่านก็จะมีการได้ร่วมทำงานบางอย่างกับคู่ครองคนรักนะคะ กับเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วน กับเรื่องของการทำงานแบบมี partner ค่ะ บางท่านจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการนำเอกสารเก่าๆ การนำสิ่งเก่าๆ การนำพันธสัญญาเก่าๆ ขึ้นมารื้อทำใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน นำมาพินิจพิเคราะห์ และจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมด้วยค่ะ จะเกิดลาภผลอันดีเนื่องจากดาวพระพุธที่มีการพักองศามาสถิตร่วมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ การค้าแบบมีหุ้นส่วนการค้าแบบมีคู่ร่วมลงทุนจะมีการรื้อสิ่งเก่ามาทำ ซึ่งจะก่อให้เกิดโชคลาภเพราะดาวพระพุธได้ตำแหน่ง ราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิราช สิ่งเก่าๆนำมาซึ่งการเงินและลาภผลอย่างดีให้กับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะดวงชะตาของท่านเรื่องของการงานค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ในเรื่องของการที่จะได้รับการอนุมัติสิ่งดีๆโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นค่ะจากการทบทวนสิ่งเก่าๆลาภผลเก่าที่ท่านจะสามารถทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ ท่านจะได้รับการให้เกียรติอย่างดีกับคู่ค้าหุ้นส่วน จะได้รับเรื่องของความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อถือเกี่ยวกับตัวท่านค่ะในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้แต่ดาวพระอังคารและดาวมฤตยูที่มีการกุมร่วมในภพเรือนปัตตนิของท่าน ให้ท่านระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บป่วยป่วยไข้ของคู่ค้าหุ้นส่วน หรือจะเป็นคู่ครองคนรักของท่านได้ค่ะ หรือจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดอุบัติเหตุ หรือเหตุกระทันหันที่จะเกิดร่วมด้วย การเดินทางที่จะต้องมีการเดินทางร่วมกับคู่ค้าหุ้นส่วน คู่ครอง หรือคนรักของท่านก็ตามแต่ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วด้วยค่ะและท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสของท่านสถิตได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพเรือนปุตตะ นั่นหมายถึงว่าท่านใดที่รอคอยการมีบุตรท่านจะได้สมใจหวังอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสสถิตในภพเรือนปุตตะและได้ตำแหน่งเกษตรแบบนี้ค่ะ และดาวพฤหัสของท่านยังเป็นเจ้าเรือนกดุมภะเจ้าเรือนการเงินอีกด้วย เชื่อได้ว่าการลงทุนของใครหลายๆคนภพเรือนปุตตะนี้หมายถึงบุตรบริวารลูกน้องบุตรหลาน หรือจะเป็นการนำนวัตกรรมไอทีระบบใหม่ๆเข้ามา จะเป็นเรื่องการลงทุนระยะสั้นหรือการลงทุนเพิ่มก็ตามแต่ จะนำมาซึ่งเม็ดเงินและความสำเร็จให้กับตัวท่าน ในช่วงที่ดาวพฤหัสครองตำแหน่งอยู่ในภพเรือนปุตตะนี้ค่ะและหลายๆท่านคงมีการร่วมลงทุนเพิ่มทั้งกับหุ้นส่วนการค้าใหม่ๆ หรือคนหน้าใหม่ บางท่านก็จะมีการร่วมลงทุนกับคู่ครองคนรักค่ะเรียกได้ว่าช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ ท่านจะมีเงินที่เข้ามาเยอะในระบบอย่างแน่นอน ในเรื่องของการงานของท่านค่ะ บางท่านก็จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามา เนื่องจากดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี อยู่ในภพเรือนสัชชะภพเรือนของการเดินทางภพเรือนของเพื่อนภพเรือนของการออกไปสู่สังคมข้างนอกค่ะ แต่เนื่องด้วยดาวพระเกตุที่มากุมร่วมนี้ตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม พระเสาร์และเกตเมื่อกุมร่วมกันคู่นี้เป็นคู่ที่เรียกว่ากระตุ้นให้เกิดความลำบากใจ เป็นคู่ที่กระตุ้นให้เกิดเรื่องของกรรมที่จะนำมาซึ่งทำให้ท่านนั้นเกิดความปวดหัวเกิดเรื่องปวดหัวเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะมีความลำบากใจบางอย่างในเรื่องของการเดินทางค่ะ หรือในเรื่องของเพื่อนๆของท่านนั่นเองค่ะและบางท่านก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนเข้ามาหยิบยืมหรือการใช้เงินในเรื่องของการออกสู่สังคมมากขึ้นค่ะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก เพราะเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้การเงินค่อนข้างจะบีบรัดตัวในเรื่องของการเดินทางหรือการ entertain นั่นเองค่ะเรามาดูดาวเจ้าเรือนพันธุกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุของท่านมาสถิตได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในภพเรือนอริค่ะเรียกได้ว่าหลายๆท่านที่รอเรื่องของการกู้ยืมเรื่องของการที่จะหยิบยืมหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านอาจจะได้รับผลดีในเรื่องของการกู้ยืมค่ะแต่บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของงานที่เกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์หรืองานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยเช่นกันค่ะเรียกว่าการสร้างความเป็นปึกแผ่นการสร้างความมั่นคงในช่วงระยะที่ดาวราหูสถิตในภพเรือนอารินี้ก็ไม่ได้ง่ายเลยสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะบางท่านก็จะพบเจอกับเรื่องของความเครียดเรื่องของบ้านเรื่องของบุคคลในบ้านพี่น้องพ่อแม่หรือเครือญาติของท่านนำมาซึ่งปัญหาให้กับตัวท่านแต่ปัญหาก็จะมาพร้อมๆกับโชคลาภด้วยเช่นกันค่ะเรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกดาวเจ้าเรือนความรักของท่านมาสถิตในภพเรือนการงานแบบนี้แสดงว่าช่วงตั้งแต่วันที่16กันยายนจนถึงวันที่27กันยายนนั้นคู่ครองคนรักของท่านอาจจะกำลังวุ่นหรือยุ่งอยู่กับเรื่องของการงานการแก้ไขสิ่งเก่าๆให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะคู่ครองของบางท่านก็จะมีเรื่องของการเดินทางไกลและก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยเช่นกันนะคะอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาหรือเหตุกระทันหันเกิดขึ้นได้ค่ะและเชื่อว่าในช่วงหลังวันที่27กันยายนไปแล้วดาวคู่ครองดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านมาสถิตในภพเรือนลาภะและมีการกุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ค่ะเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้การงานจะเกิดเรื่องของลาภผลสิ่งดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะหรือจะเกิดเรื่องของการลงทุนเพิ่มการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการพินิจพิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องงานเพิ่มเติมค่ะช่วงระยะนี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเวลาที่จะใส่ใจตัวท่านน้อยลงค่ะก็อดทนกันด้วยนะคะเรียกได้ว่าในช่วงระยะนี้อาจจะมีเรื่องของการใช้ความคิดเยอะการใช้ในเรื่องของการแก้ไขสิ่งต่างๆการลงทุนหรือคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องของบริวารเข้ามาให้ต้องวางแผนแก้ไขอยู่ค่ะและคนโสดท่านก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้พบเจอความรักจากเรื่องของการทำงานค่ะพบเจอคนที่ดีและมาร่วมสร้างอนาคตด้วยกันค่ะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านอาจจะเจอกันในเรื่องของการไปสมัครงานหรือการทำงานแล้วก่อเกิดเป็นความรักเกิดขึ้นได้ค่ะขอย้ำสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะสำหรับท่านที่รอคอยเรื่องของการมีบุตรท่านมีเกณฑ์จะได้บุตรที่ดีนะคะ และเรื่องของการลงทุนด้วยเช่นกันค่ะ การหาอะไรทำที่เรียกว่าเป็นรายได้เสริม หรือเป็นการลงทุนระยะสั้น จะนำมาซึ่งลาภผลอย่างดีให้กับท่านค่ะ ดาวพฤหัสมีการเล็งกันกับดาวพระศุกร์หลังวันที่ 27 กันยายน และมีการเล็งกันกับดาวพระอาทิตย์แบบนี้ ท่านจะมีการบริหารการจัดการเรื่องของการทำงานเรื่องของสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นส่งผลให้ตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จอย่างดีสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้กันด้วยค่ะ ท่านสามารถรับฟังเราได้ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์เท่านั้น เราจะมีการอัปเดตดวงชะตาให้ท่านล่วงหน้า เพื่อที่ท่านจะได้วางแผนในการใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องค่ะและหากท่านใดที่สนใจผูกลัคนาส่วนตัว ทักหาเราได้รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิป และถ้าไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ